ชี้ดวงดาวเสาร์เดินหน้ามีอะไรดีๆราศีตุลเสี่ยงโชคดี
เสี่ยงโชคดี ชาวชาวราศีตุลเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า เนี่ยคุณจะโชคดีอยู่เรื่อยๆมีโชคอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้โชคจากการเสี่ยงก็ได้ แต่โชคจากเรื่องนั้นเรื่องนี้บุตรบริวารนำพาโชคมาให้โปรเจกต์โครงการที่ทำ
อืม
เพิ่มมูลค่างานที่ทำได้รางวัลได้เงินพิเศษได้โบนัสเกินคาดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์นะครับ
อืม อืมอืมอืม
คราวนี้คำว่าเสี่ยงโชคแล้วดีของชาวราศีตุลเนี่ยจริงๆดาวเสาร์สถิตในราศีกุมเนี่ยเรือนปุตตะเนี่ยทางความหมายทางโหราศาสตร์นี่คือเป็นบิณฑุบาต
อือฮึ อืม
แต่ดันมีดาวราหูในตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ด้วยมันกลายเป็นว่ามีความหมายในเชิงของคู่มิตรใหญ่ซะมากกว่า
อืม อืม
นะครับแล้วได้คู่มิตรใหญ่ในเรือนปุตตะคือเรือนโปรเจกต์โครงการเรือนของการเสี่ยงโชค
อืม อืม
กรณีของการเสี่ยงโชคตามแคปชั่นก่อนชาวราศีตุลจะมีโชคจากการเสี่ยงแต่ให้อิงกับแนวทางการเสี่ยงจากความเสียหายความเสื่อมความเสียต่างๆการซ่อมบำรุงความตายต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ตัวเลขที่เกี่ยวกับความตายความเสียหายต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีโชค
อืม
รวมถึงการแก้ไขงานของคนอื่น
อืม
มันจะกลายเป็นโชคเรื่องงาน
อือฮึ
อย่างน้อยๆถ้าไม่เป็นเงินมันก็เป็นชื่อเสียง
คุณเป็นคนละเอียดละออรอบคอบ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะมีอะไรนะคะที่มันสะดุดนะคะก็สะดุดเล็กน้อยมากหรือไม่แทบจะไม่สะดุดเลยนะคะเพราะว่านะคะคุณลุยสู้เต็มที่ละเอียดละออรอบคอบเต็มที่ความผิดหวังก็ไม่บังเกิดนะคะที่สำคัญนะคะเป็นที่รักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าองค์ประกอบนะครบนะคะแล้วก็สุขภาพช่วงนี้เราอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดีนะแต่ก็พอตัวรอดได้นะคะเพราะยังมีคน
ครับ อื ม
support ดูแลคุณอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณคาดหวังรอคอยนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะประสบผลสำเร็จนะจากความละเอียดละออรอบคอบจากการมุ่งมั่นของคุณที่ก่อนหน้านี้
ชาวราศีตุลอย่างที่อาจารย์ศรีบอกต้องเดินทางเยอะ
อือฮึ
น้ำหอมอาโปธาตุน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาหรือน้ำหอมกลิ่นธาตุน้ำเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างราบรื่น
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปไม่เร็วจนเกินไปเมื่อไหร่ที่ใจเราเอื่อยเฉื่อยช้าน้ำหอมพระแม่คงคาจะกระตุ้นให้เราสม่ำเสมอ
อืม
เมื่อไหร่ที่เราร้อนน้ำหอมพระแม่คงคาจะดึงให้เราเย็นลงมันจะ balance นะครับการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้น้ำหอมพระแม่คงคาโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำจะเห็นผลเร็วมาก
อืม
กลิ่นต่อมาเดินทางบ่อยๆน้ำหอมกลิ่นราชาวดี
ค่ะ
บูลุยการเดินทางจะเสถียรการเจรจากับตัวบุคคลใดๆจะทำให้เสถียรขึ้น
อืม
น้ำหอมกลิ่นราชาวดีจะทำให้เราแกร่งโดยปริยาย
อือฮึ
นะครับมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ผีเข้าผีออกอ่ะไม่ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันทุกอย่างมันจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น
อืม ค่ะ